พอจะมีร้านไหนรับฟาร์มเพชรบ้างไหมเนี่ย
มีสิที่รักมีอยู่ร้านหนึ่ง
เฮ้ย จริงเหรออ้วน ร้านอะไรอย่างงั้นเหรอ
นี่เลย เขาขอแนะนำร้าน DevilNoob Shop บริการรับฟาร์มเพชร map Anime Adventure และยังมีบริการรับฟาร์ม map ดังๆ อย่าง Project Slayers All Star Tower Defense Anime Fighter และรับฟาร์มจิ๊กซอว์และเงินอย่าง map Anime World Tower Defense อีกด้วย ยังไม่พอเท่านั้นยังมีบริการรับซื้อ ID ของทาง map Anime Adventures ในราคาร้อน ปลอดภัย 100% จากทางบริการร้าน DevilNoob Shop อีกด้วย และตอนนี้ทางร้าน DevilNoob Shop ยังมีบริการรับเติม Robux แท้ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยแน่นอนในระบบ ID Pass แต่ทุกคนอย่าลืมไปทำให้เป็นแมวแดงก่อนเพื่อความรวดเร็วในการเติมด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจบริการลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะผมโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนาะเราเนี่ยมาอยู่ในส่วนของเกมนะคะ Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Dragon Adventures กันอีกแล้วนั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีก เช่นเคยนั่นเองเนาะ
นะคะ
ใช่ค่ะทุกคนก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะของทาง map Dragon Adventures นะคะ แล้วก็คือห่างหายไปนานพอสมควรนะคะสำหรับแบบนี้เราก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วพร้อมกับกิจกรรมนะที่มีชื่อว่า Solstice นะคะคุณผู้ชมถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยเนาะเป็นกิจกรรม Solstice นะคะ Week 1 นะคะ Week อาทิตย์แรกเลย เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะว่า ในส่วนของกิจกรรมเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แถมมีมังกรที่เป็นตัวระดับค่อนข้าง หายากเมื่อปี 2 ปีที่แล้วด้วยนะคะ มันก็กลับมาเนี่ยให้เราสามารถหาสุ่มได้อีกครั้งนั่นก็คือเจ้าตัว Solarison นั่นเอง เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำการอธิบายให้ฟังนะคะ ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แถมมีข้อมูลของอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างหรือเปล่านะคะ โอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันเนาะก็ก่อนอื่นนะคะช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord เนี่ยทุกคนสามารถไปกดลิงก์ Discord ที่ทิ้งเอาไว้ที่ใต้ description นี้ กับแปะไว้ที่ชุมชน YouTube เลยนะคะ สามารถกดลิงก์เข้ามาจอย Discord กันได้เลยเนาะ และก็อย่าลืมไปแนะนำตัวเพื่อที่จะได้รับยศกันไปด้วยนะคะ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ถ้ามีเสียงแทรกยังไงขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันเนาะ อ่ะ มาค่ะก็ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการอธิบายอัปเดตให้ฟังเลยดีกว่านะคะว่าจะมีอัปเดตอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ โอเคนะคะทุกคนในส่วนของกิจกรรมทาง map Dragon Adventures เนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่เรียกว่า Solstice Week 1 Solar Star นะคะ ถ้าทุกคนดูตรงรูปภาพตรงนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันมีมังกรเจ้าตัว Solarison ที่เป็นตัวหายากอยู่พอสมควรนะคะ เมื่อปี 2 ปีที่แล้วเนาะก็จำไม่ได้แล้วแหละว่าเลิกเล่นไปตอนไหนนะคะ แต่ว่ามันมานานแล้วนะไอ้เจ้าตัวนี้ มันก็ได้กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตามข้อมูลเขาได้บอกว่าช่วงอาทิตย์ Solar Star เนี่ยมันก็ได้กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับเจ้าตัวมังกร Solarison นะคะ พร้อมกับเพิ่มในส่วนของพวกแบบไอเทมธีมดวงอาทิตย์ธีมแสงสว่างอะไรประมาณนั้นนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของไอ้เจ้าตัว Solarizon นะคะสำหรับใครที่อยากได้เจ้าตัวนี้เนี่ย ต้องย้ำเอาไว้ก่อนนะคะว่ามันจะอยู่เพียงแค่ 1 อาทิตย์เท่านั้น เป็นตัวหายากนะคะไอ้เจ้าตัวนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะได้เจ้าตัวมังกรตัวนี้เนี่ย สามารถมาหาสุ่มกันได้นะคะ ซึ่งเราก็มีแล้วนะคะ ตัวนี้มาและหลายปีแล้วนะคะสำหรับไอ้เจ้าตัวมังกรตัวนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการหยิบให้ดูนะคะสำหรับไอ้เจ้าตัว Solarizon นะคะ อยู่ไหนเอ่ย เป็นสีแบบ basic เลยนะคะ สีนี้เนาะ Solarizon นะคะตัวนี้อ่ะโอเค ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับเจ้าตัวกิจกรรม Solarizon นะคะ นี่ เป็นสีนี้ อันนี้เป็นสี basic นะคะ แล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากได้เจ้าตัวมังกรตัวนี้นะคะ สามารถมารับได้เพียงแค่1อาทิตย์เท่านั้นนะคะ โอเค แล้วก็มาพูดถึงในส่วนของกิจกรรมนี้กันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้น่าจะเป็นประตู portal เนาะใช่ไหมเป็นประตู portal นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ เราต้องไปยังไงเอ่ยว้าวว้าวว้าวเราจะต้องไปยังไงคะกิจกรรมตรงนี้ เอ้ย อันนี้มีอะไรด้วยแฮะ กูดอ๋อนี่ไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชม เอ๊ะเราจะมาตรงนี้เนี่ยยังไงเอ่ย เดี๋ยวลองเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ โอ้โห วาร์ป <laughs> ตัววาร์ป ถ้าตัวกระตุกยังไงขออภัยทุกคนด้วยนะคะ หรือว่าอันนี้เอาไว้ตกแต่งเฉยๆ เดี๋ยวเราลองไปดูที่อันนี้ดูนะคะคุณผู้ชม ที่ประตูวาร์ปนะคะ ดูซิว่ามันจะพาเราไปยังโซนกิจกรรมใหม่ได้หรือเปล่านะคะ โอเค มากัน มาดูกันฮะ ดูสิ นี่ไง Solstice นะคะคุณผู้ชม โอ้มี เอ้ย เหมือนมีตัวใหม่แฮะตัวนี้ ไม่คุ้นนะคะ มันมี2ตัวนะคะสำหรับกิจกรรม Solstice เนาะ ก็จะมีเจ้าตัวSolarizon นะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ส่วนอีกตัวนึงเนี่ย มันจะเป็นชื่อตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่เราก็มีเช่นกันเดี๋ยวหยิบให้ดูนะคะ อยู่ไหนเอ่ย เจ้าหนู ถ้าจะไม่ผิดจะอยู่แถวๆนี้นะคะ อยู่ไหนเอ่ย เอ๊ะ เรามีนะคะ ถ้าจะไม่ผิด เดี๋ยวเราต้องหาก่อน ตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม Hexarius ใช่ไหม ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ แต่จะเป็นตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่อยู่ในกิจกรรม Solstice นะคะ นี่เป็นไงอาเซียไอ้เจ้าตัวเนี้ยคุณผู้ชม Solarizon ค่ะจะเป็นตัวหายาก ตัวนี้เนี่ยจะมีโอกาสสุ่มได้มากกว่านะคะสำหรับไอ้เจ้าตัว Hexarius นะคะตัวนี้เนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่กิจกรรม Solstice กันดูนะคะ ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะคุณผู้ชมมา เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าเนาะตรงกิจกรรมนี้เหมือนจะมีมังกรตัวใหม่ก็คือตัวนี้นะคะ เรา teleport ไปเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของด่านนะคะ เหมือนไม่เปลี่ยนไปเลยอะตั้งแต่ปี 2 ปีที่แล้วนะคะ ก็จะหน้าตาแบบประมาณเนี้ยคุณผู้ชม ตอนที่เล่นกิจกรรมนะคะ มาเดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าว่า map เนี่ยจะยังเปลี่ยนไปหรือเปล่าหรืออะไรยังไง มาดูพร้อมกันนะคะ โอเค ในส่วนของ map เนี่ยน่าจะเหมือนเดิมเนาะใช่ไหม โอเค You have unlocked the Sun Worshipper มันจะได้เป็นยศใหม่ด้วยนะคะ แต่เราขอลองดูตรงนี้สักหน่อยละกันเนาะ นี่ฮะ ได้มาเป็น Predating the Solstice 2022 Event หยิบมาเลยฮะ ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีเจ้าตัวมังกรตัวนี้อยู่ กดคุยได้ไหม กดคุยได้นะคะ ยินดีต้อนรับเจ้าเด็กน้อย to our realm of the sun นะคะ โอ้ เจ้าตัวนี้ชื่อว่าเดฟนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะลองไป อันนี้ดู มันให้ทำอะไรอะ ให้ไปคุยกับใครนะเมื่อกี้ You have please speak to one of my Britain อยู่ข้างนอกของถ้ำเหรอ อยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวเราจะลองไปสำรวจ map กันดูนะคะ map น่าจะยังเหมือนเดิมเนาะ แต่อันนี้คือเราปรับภาพกากนะคะ มันเลยดูแปลกๆนะคะ โอเค ถ้าภาพกระตุกยังไงขออภัยทุกคนด้วย Sun Gold Daily Bonus โอ้ มีของอันนี้ด้วยแฮะ โอ้แหลกอะเนี่ย เราสามารถปรับภาพกากได้ไหมนะ <laughs> ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ โอ้ก็ขนาดปรับภาพก็ยังขนาดนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวดูซิเป็น Sun Gold Daily Bonus นะคะ เป็นรายวัน ต้องมาเก็บทุกวันนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ค่าดวงอาทิตย์ตรงนี้เนาะ จะมีให้เก็บอยู่แล้วก็จะมีชั่วโมงบอกนะคะ แล้วก็จะมีลูกศรบอกน่าจะเป็น quest เนาะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ มาบินไปเลยเจ้าตัวสลาริซอนไป บินไปฮะ โอเค อยู่ตรงนี้หรือเปล่า อยู่ไหนเอ่ย โอเค Event Store นะคะ เป็นร้านค้าเนาะ ไหนดูสิ มีร้านค้าเป็น อุ้ยกระเป๋านี้สวย Solstice Backpack นะคะ สวยมาก Eclipse Potion มีของเยอะมากๆนะคะ ก็เป็นพวกธีมของกิจกรรมนี้เนี่ยแหละ แต่กระเป๋าคือสวยจริงอ่ะ เอ้ย อันนี้อยากได้ฮะ อยากสุ่มได้เนาะ เอ้ย อยากซื้อได้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็มีการเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีอะไรประมาณนั้นนะคะ มีเบ็ดตกปลา ส่วนของตกแต่งเนี่ย ก็จะมีเป็นการตกแต่งฐานทัพของเราเนาะ ก็สามารถมาซื้อกันได้นะคะ โอเค มีอะไรกันอีกเอ่ย อันนี้คืออะไรแฮะ เอ๊ะ ไหนดูซิ ตอนที่เราเล่นกิจกรรมครั้งก่อนเนี่ย ไข่มันต้องหามาจากการขุดอีกแล้วเหรอคะ จะหน้าตาไข่ประมาณนี้ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว ไข่จะเป็นสีออกดำๆนะคะ จำไม่ได้ว่าปีที่แล้วมันไข่ไม่น่าสีนี้นะ สีดำเหรอ จำไม่ได้ ส่วนอันนี้เป็นฐานตรงนี้ แล้วก็เป็นแร่เป็นดวงอาทิตย์ อันนี้ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องลองสำรวจดูกันสักหน่อยละ อันนี้เป็นร้านค้าเครื่องประดับนะคะ เดี๋ยวลองดูสำรวจดูหน่อยละกันสำหรับกิจกรรมนี้ จะมีเป็นการซื้อด้วย Robux 2 อย่างนะคะ 2 เซตก็จะมี Solar Star Set กับ Necklace Set นะคะ เป็นเซตสร้อยคอ แล้วก็จะมีเครื่องประดับประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม อุ๊ย ข่าวนี้ เอ้ย สุดยอดเลยฮะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน มา ในส่วนของพวกการตกแต่งอะไรนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอลองสำรวจตรงนี้กันก่อน มีกิจกรรมนะคะคุณผู้ชมที่สู้กันใช่ไหมกิจกรรมจะจบลงในอีก 20 วันนะคะ แต่ไอ้เจ้าตัว Solar Dison จะอยู่เพียงแค่ 1 อาทิตย์เท่านั้นสำหรับใครที่อยากสุ่มได้นะคะ โอเค อันนี้ก็จะมีเป็นคล้ายกับระบบ gameplay ใช่ไหม Star Catcher มีมินิเกมเยอะให้ทำอยู่นะคะ อันนี้เป็น Boss Fight จะเปิดในวันที่ 26 ใช่ไหม 26 เดือนสิงหาเนาะ ก็รอไปนะคะสำหรับไอ้เจ้าตัวกิจกรรมตัวนี้แต่น่าจะมาแน่นอน โอเค มีกิจกรรมอะไรกันอีก เดี๋ยวลองหาดูนะคะคุณผู้ชม ฝั่งนี้มีอีก ไหนดูซิกิจกรรมนี้ Sunday Search นะคะ น่าจะเป็นการตามหาพวกไอศครีมซันเดย์เนาะ ส่วนอันนี้จะเป็น Dexine Football นะคะกิจกรรมนี้ก็เปิดให้เล่นอยู่เหมือนกันเนาะ อันนี้เป็น Death Match นะคะ สามารถเข้าไปลองเล่นกันได้ เดี๋ยวเราจะลองตามลูกศรไปดูนะคะ ไอ้ลูกศรเนี่ยมันชี้เราไปทางนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูกัน ก็คือเจ้าตัว NPC ตัวนี้ใช่ไหม มา อันนี้จะเป็นหน้าปากถ้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันเนาะ มากดคุย เจ้าตัวนี้คือ Dave your health is โอเค Hatch our eggs ได้ Solar Star Insert Egg มากับ Sun Gold นะคะ Help us to เอ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันเป็นที่อัปเกรดเหรอ มันเหมือนจะเป็นที่อัปเกรดนะคะสำหรับไอ้นี่เนาะคุณผู้ชมเป็นถ้ำนะคะ โอ้ เป็นถ้ำนะคะ คือในถ้ำนี้มันน่าจะมีที่ให้เราเนี่ยขุดหาที่มันคล้ายๆกับหน้าตาแร่ ถ้าทุกคนได้เห็นนะคะ Egg Upgrader Upgrade your hatch chance โอกาสที่จะ place the egg in an โอเค ต้องวางไข่ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็รอให้แสงสว่างมันส่องประกายมา เดี๋ยวเราลองดูกันนะคะ กดตัว E เนาะ แล้วก็หยิบ Solar Star in Earth Egg นะคะ ไหนดูซิ มีเจ้าตัว อ๋อ ดูมีเหรอคะ ไอ้เจ้าตัวที่เราเห็น ใช่เหรอ 100%เลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราลองวางดูแล้วกันนะคะ Solar Star ไป อัปเกรด น่าจะเป็นคล้ายๆกับกิจกรรมช่วงนั้นนะคะคุณผู้ชมที่มันเป็นเอเลี่ยนเนาะ ก็เหมือนกันเลย คือต้องทำการอัปเกรดอะไรก่อน ถึงจะสามารถปลดล็อกตัวละครที่เป็นมังกรตัวดีๆได้นะคะ ก็จะใช้ไข่หนึ่งฟอง แล้วก็ฆ่า star นะคะ ไอ้เจ้าตัวฆ่า sun เนาะ ก็จะได้ไข่มาหน้าตาประมาณนี้ พออัปเกรดเสร็จ โอเค ก็ได้มาเป็น Solar Star Egg นะคะ A better chance ก็จะมีโอกาสได้ตัวมังกรที่ดีมากขึ้น โอเค More egg may be found บางครั้งนะคะ ไข่ก็จะสามารถหาเจอได้จากการเก็บพวกกล่องพวกนี้นะคะ อ๋อ มันอยู่ตาม map เลยสำหรับพวกกล่องเนาะอุ้ยโอเค เดี๋ยวเราลองดูซิ inventory นะคะ เดี๋ยวดูซิไข่ที่เราเก็บมา ได้มาเป็น Solar Star Egg tier 1นะคะคุณผู้ชม ก็จะไหนดูซิ Solar Star Egg tier 1นะคะ Hexarius 2% Solarison นะคะ 0.25% นะคะ ส่วนนูมีเนี่ย 97.75% นะคะคุณผู้ชม โอ้ แสดงว่าตัวที่ 3 ที่เราเห็นเนี่ยน่าจะเป็นนูมีนะคะ แล้วก็ Hexarius แล้วก็ Solarison เนี่ย 0.25% นะคะ น้อยมาก มันมากจริงๆ แต่เป็น tier 1นะคะ ไม่แน่เก็บไข่พวกนี้ไปมันอาจจะมีตัวมังกรตัวใหม่ก็เป็นได้เนาะ ไม่น่าจะมีตัวมังกรเก่าๆมาให้แค่นี้หรอกนะคะ ถ้าให้เราคิดนะ ก็อาจจะมีมังกรตัวอื่นๆอีกสำหรับใครที่ได้เจ้าตัว Solarison แล้วเนาะ เดี๋ยวเราขอลองสำรวจไอ้เจ้าตัวเกาะนี้ดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง มา ให้โซลาริซอนมานี่ดิ เดี๋ยวขอลองสำรวจ map ดูกันสักหน่อยนะคะ มันอาจจะเจอกล่องก็ได้ มาบอกว่าอยู่ตาม map ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะลองหาดูนะคะ ว่าเราเนี่ยจะเจอกล่องหรือเปล่าสักกล่องหนึ่ง โอ้โห มีเป็นพวกแร่อัญมณีคือ อุ้ยอุ้ย นี่เปล่า นี่ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมเนี่ย skill E นะคะ เป็นการเก็บกล่องไข่พวกนี้ อ๋อ โอเค มันจะหน้าตากล่องประมาณนี้อ่ะคุณผู้ชมเห็นปะ เนี่ยคุณผู้ชมไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นไหม โอเค เรียบร้อยก็จะได้มาเป็น Solar Star Insert Egg เหมือนกัน อ่าฮะ หาเจอแล้วนะ A Solstice World Features Different โอเค เรียบร้อย นี่ก็จะเป็นกิจกรรมการสอนระบบ tutorial อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนสามารถหาไข่ได้จากการไปเจอพวกกล่องหน้าตาเมื่อกี้เนาะ มันจะมาในรูปแบบของกล่องนะคะ ที่มีเป็นสัญลักษณ์รูปไข่เนาะ เดี๋ยวเราลองหาดูซิ มีอีกไหมเอ่ย สักกล่องนึงอะไรอย่างงี้ มีไหมฮะ เอ้ย มี มาหน้าตาประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม เวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยก็ต้องเล่นมินิเกมกดคลิกตามไปด้วยนะคะ นี่เห็นปะ อ่ะก็จะมีให้เราเนี่ยคลิกไปเรื่อยๆ คลิกไปฮะอาชืบเรียบร้อยก็จะได้ทั้งไข่มาแล้วก็ Sun Gold มาทีละหนึ่งนะคะ ประมาณนี้เนาะ เอ้ยกิจกรรมก็ไม่ได้ยากอะไรมากขนาดนั้นนะคะสำหรับหาไข่ แต่น่าจะต้องแย่งกับผู้เล่นคนอื่นอยู่เหมือนกันเนาะ ใครมีเซอร์วีก็น่าจะสบายมากนะคะคุณผู้ชม โอเค ในส่วนของกิจกรรม Solstice เนี่ย ของกิจกรรม map Dragon Adventures ก็จะมีด้วยกันประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเล่นหรือว่าได้เจ้าตัว Solarison เนี่ยสามารถมาเล่นได้เพียงแค่1อาทิตย์นี้เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาบอกอยู่ Solarison เนี่ยจะอยู่ถึงเพียงแค่1อาทิตย์เท่านั้นสำหรับใครที่อยากจะได้มังกรตัวสุดหายากตัวนี้เนาะ อ่ะโอเคค่ะสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าตัวกิจกรรมนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยทุกคนด้วยเนาะใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถมาพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกัน เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ ลากันนะคะผม